สวัสดีครับ วันนี้หน้าเต็มมากดังนั้นไม่ได้มาแต่งหน้าให้ดูนะครับ แต่วันนี้จะมาทำผมให้ดูนั่นเองนะฮะ ซึ่งมันสืบเนื่องมาจากคลิปครั้งที่แล้ว ไม่ใช่คลิปที่แล้วนะ คลิปก่อนหน้านี้ที่ทำเป็นเอ่อ makeup เอ่อ everyday makeup look ของกรนะฮะ วันนี้กรก็จะมาโชว์ให้ทุกคนเห็นว่า เฮ้ย ตอนนี้เนี่ยกรทำผมทรง everyday look ยังไงอะไรอย่างเงี้ย ที่จริงถ้าเป็นปกติอยู่บ้านก็แค่สระผมเสร็จก็ไดร์ให้มันแห้งก็ก็จัดทรงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย แต่ว่าถ้าในวันที่แบบรู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนลุคตัวเองนิดนึง วันนี้ก็จะทำผมแบบ หน้าม้าเหมือนเดิมอย่างนี้แหละ แต่ว่าคงความเป็นเกาหลีหน่อยๆอะไรเงี้ยด้วยการแบบ ดัดผมนิดนึงให้มันหยักศกอะไรอย่างเงี้ยหน่อยๆเนาะให้มันดูเป็นลอน ก็อุปกรณ์ก็มีอยู่แค่อย่างเดียวคือเจ้าตัวนี้นะฮะ อันนี้คือ Flat Iron ของ lesasha ซึ่งเป็นตัวเล็กแบบนี้ ถ้าใน lesasha ก็มีขายอยู่นะฮะ มันจะเป็นที่มันจะเป็นลายลายเสือสีขาวแล้วก็เป็นลายๆจุดๆอ่ะ เออ จะเป็นแบบนั้น ราคาไม่แพงอ่ะมันไม่ไม่เกินพันมั้งว่ามันเก้าร้อยเก้าสิบบาทมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ก็มีแค่นี้เองอย่างเดียวง่ายๆนะฮะ อย่างแรกนะฮะก็จะแบ่งหยิบผมเป็นทีละช่อๆนะคะ ไม่เป็นทีละช่อๆไม่เยอะนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ใช้ flat iron เนี่ย หนีบ วิธีการหนีบของกรคือดึงมันขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ แล้วก็โค้งมันนิดนึง อย่างนี้ แล้วก็ดึงออก เห็นไหมผมมันก็จะมี volume ขึ้นมานิดนึงอย่างนี้ ทำให้ทั่วหัวเลยนะครับ เหมือนกันคือดึงขึ้น และ บิดข้อมือให้มันให้ให้ flat iron มันให้ดูเหมือนมันโค้งอะฮะ ให้ผมมันดูโค้งๆอะไรอย่างเงี้ย ทำ ดึงขึ้นแล้วปล่อยอย่างนี้ง่ายมากๆ ลองทำไปดูแล้ว ลองฝึกทำดูนะฮะ ไม่ยากหรอก ขออภัยถ้าได้ยินเสียงข้างนอกนะฮะ เอะอะโวยวายมาก ทำเหมือนกันทั่วหัวข้างๆก็จะเป็นแบบเดียวกันนะครับ คือดึงแล้วม้วนลงมา ให้มันมี volume อย่างนี้ เห็นไหมฮะ จะสังเกตว่า ก่อนจะดึงผม ขึ้นมาแบบนี้ หนีบขึ้นตรงไปก่อน แล้วเวลาดึงก็ค่อยๆม้วนลงมาอย่างนี้ ประมาณนี้นะฮะ อย่าดึงมันมากเกินไปนะฮะ เพราะว่าไม่ได้ต้องการให้มันแบบเป็นลอนใหญ่หรือแบบ ฟูเยอะเกินไป จะกลายเป็นหัวสิงโต ยากแหละ ฝั่งเนี้ยยากมากพูดเลย เป็นฝั่งที่ไม่ถนัดนะจ๊ะ ไม่ถนัดลืม ตรงไหนที่เรายังไม่ทำแล้วก็แหวก แล้วก็ทำ ประมาณนี้ ส่วนผมด้านหน้าหน้าม้านะฮะ ก็จะใช้วิธีการหนีบตรงและม้วนแค่เฉพาะตรงปลาย คือทั้งข้างบนอีข้างบนอย่างเงี้ย คือเราม้วนตั้งแต่โคนถูกไหมฮะ เราลากไปถึงปลาย แต่ถ้าเป็นตรงหน้าม้า ก่อนจะตรงตรงโคนก่อนจะหนีบตรงและ ม้วน ตรงปลาย จะเข้าใจกันไหมเอ่ย อย่างเงี้ยฮะ คือมีหนีบตรง แล้วพอถึงใกล้ๆพอจะสุดปลายใช่ไหมครับ ม้วนอย่างเงี้ย ลงมา ปลายมันก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมฮะ มันก็หน้าม้ามันก็จะยืด ยืด ยืดขึ้นนิดนึง หดขึ้นอะไรเงี้ยนิดนึง เสร็จแล้วเราก็จะได้มาประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ด้านหลัง ก็ทำเหมือนกัน ด้านหลังนี้จะเหมือนข้างหน้านะฮะ คือเราจะม้วนตรงปลาย ข้างหลังไม่รู้จะเห็นไหม <laughs> คือข้างหลังก็จะเป็นการดึงจับช่อนะฮะ ประมาณนี้เหมือนเดิม แล้วก็ดึง คือม้วนตั้งแต่โคนเหมือนกับข้างบนหัว ปกตินะ แล้วก็ดึงลง มันก็จะพองๆขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ย ใช้ความสามารถนิดนึงนะฮะด้านหลังเพราะเราไม่สามารถมองเห็นกระจกได้ ประมาณนี้นะฮะ ระวังมือตัวเองด้วยนะฮะ ดีบไปดีบมาเดี๋ยวเดี๋ยวโดน เจ้าตัวที่หนีบ <laughs> เดี๋ยวตัวที่หนีบผมขึ้นมาแล้วจะเจ็บ กลายเป็นแผล หน้าตา ประมาณนี้ <laughs> อาจจะไม่ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แต่ว่าก็ ทำให้เราดูผมดูแบบมี volume ขึ้นมาได้บ้าง แล้วก็ ใช้มือสางๆออกหน่อย นะครับ ประมาณแบบนี้ จะใช้วิธีการดาบผมด้วย wax wax ที่ก่อนใช้ก็คือเจ้าตัวนี้นะฮะ อันนี้คือ Gatsby Harajuku Style Matte and Hard นะฮะ สีเทา Matte สีเทาตัวนี้ ใช้ไม่เยอะฮะ ก่อนหยิบมาประมาณแค่นี้เอง แล้วก็ บนฝ่ามือ อย่างนี้นะฮะ ขย้ำบนหัว คือถ้าใครไม่ชินกับผมทรงเนี้ย จะรู้สึกว่ามันอาจุมมาไปนะฮะ แต่ก่อนชินละโดนเพื่อนล้อบ่อยมากในช่วงที่ทำแรกๆอะไรเงี้ย เพื่อนแบบเฮ้ยอาจุมมามาก หรือเราจะใช้หวีช่วยก็ได้นะฮะ แบบเป็นการคือเป็นหวีแบบอย่างเงี้ย ที่มันเป็นหวีม้วนโลอะ สภาพกลางมาก คือช้อนเข้าไปข้างในนะฮะ แล้วก็ม้วนลงมาอย่างเงี้ย มันก็จะได้เป็นหน้าม้า ลงมาประมาณนี้ แค่นี้เองเนี่ยง่ายๆ แล้วก็ ส่วนตรงไหนที่มันฟูๆก็ใช้มือ ลูบๆมันลงไป ประมาณแบบนี้ ง่ายมาก พูดเลยว่าทรงนี้ง่ายมากๆ แค่มีที่หนีบผมอันเดียว ก็ อยู่แล้วนะฮะ แล้วก็อาจจะล็อกผมทุกอย่างด้วยสเปรย์นะฮะ ก็คือก่อนจะใช้สเปรย์นิดนึง อันนี้ของ mandom นะฮะ G Long Keep Spray Super Hard อะไรไม่รู้ ยังจำทุกวันนี้ยังไม่รู้เลยมันชื่อยี่ห้ออะไรนะฮะ ก็ฉีด ประมาณนี้ ไม่เยอะนะครับ ก็ไม่ได้ต้องการให้มันแบบคุมไปจนแบบขยับโดนลมแล้วมันไม่ปลิวอะไรเงี้ย ไม่ได้ขนาดนั้น นี่นะ ก็จะ เสร็จประมาณนี้ ประมาณนี้เอง เห็นไหมฮะว่าไม่ยาก แล้วก็ใช้เวลาแป๊บเดียวจริงๆ ก่อนใช้เวลาประมาณสิบนาทีเอง ก็จะได้แล้วนะฮะ ลุคทรงผมแบบ everyday look ของกร ก็ไว้ปรับใช้กันได้เนาะ อืม หลักๆแล้วอุปกรณ์ก็มีแค่นี้เอง ที่หนีบผมอย่างเดียวนะฮะ lesasha มีขายนะฮะ ก็เก้าร้อยเก้าสิบบาทเองมั้ง ถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวก็จะหา product หาลิงก์แปะไว้ใน description box ข้างล่างแล้วกันเนาะ ก็ เนี่ยแหละฮะ ลองไปทำตามกันดู ทรงผมผู้ชายเซ็ตง่ายๆ ลองลองฝึกๆดูนะฮะ ไม่ยากหรอกเนาะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชายแบบจริงๆ ก็เดี๋ยวครั้งหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็กดไลค์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบายครับ